ครับกลับเข้าสู่รายการ Doctor Smith ในช่วงที่สองแล้วนะครับวันนี้เรายังอยู่กับภีมและก็มาร์คภูมินะครับคุยกันเรื่องโรคต่างๆกันมานะครับสักพักหนึ่งจนไปจบที่โรคสะเก็ดเงินเนี่ยสิครับแหมโรคนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยมันก็เป็นโรคที่ค่อนข้างจะทรมานเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีความเข้าใจผิดอยู่เยอะบางคนก็ไปกลัวผู้ป่วยทั้งๆที่ไม่ได้เป็นโรคติดต่อเลยในช่วงนี้นะครับพี่โอเลยตั้งใจเลยนะครับติดต่อท่านอาจารย์ไว้แล้วครับเป็นท่านอาจารย์ณัฐฐารัชตานาวินนะครับอาจารย์ณัฐฐาท่านเป็นอาจารย์ผิวหนังนะครับที่เก่งมากๆเลยสวัสดีครับอาจารย์ณัฐฐาครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ณัฐฐาครับน้องมาร์คภูมินะครับมีคุณพ่อป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินครับทีนี้น้องก็เกิดความกังวลแล้วล่ะครับว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับผมกรรมพันธุ์มีส่วนทำให้เป็นโรคสะเก็ดเงินหรือเปล่าแล้วมันต้องมีปัจจัยอะไรบ้างครับผม
มีส่วนแน่นอนก็จริงๆก็คือทุกโรคนะคะกรรมพันธุ์ก็ต้องมีบทบาทนะคะตัวกระตุ้นจริงๆณขณะนี้เรายังไม่สามารถชี้ชัดได้เพราะว่าคนไข้แต่ละคนก็จะมี ประวัติไม่เหมือนกันว่าทำไมเป็นนะคะแต่ว่าอันที่เราอาจจะเจอบ่อยหน่อยเช่นว่ามีการ มีการติดเชื้อเช่นเจ็บคอเป็นหวัดอย่างรุนแรงอะไรเงี้ยค่ะในคนที่มีพันธุกรรมสะเก็ดเงินเนี่ยอันเนี้ยเขาอาจจะมีผื่นสะเก็ดเงินตามมาได้นะคะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นเช่นนี้นะคะหรือว่าเช่นถ้าเกิดคนไข้ ดื่มเหล้าเยอะสูบบุหรี่อะไรพวกนี้อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยกระตุ้นและอันนึงที่สำคัญแล้วก็ณขณะนี้เราสนใจมากก็คือเรื่องความอ้วนนะคะ อันนี้แต่เรายังบอกไม่ได้ว่าเป็นสะเก็ดเงินแล้วอ้วนหรืออ้วนแล้วทำให้เป็นสะเก็ดเงินแต่เราทราบว่าถ้าเราอ้วนแล้วเราเป็นสะเก็ดเงินเนี่ยถ้าเราลดน้ำหนักลงเนี่ยผื่นสะเก็ดเงินจะดีขึ้นนะคะ
ทางที่ดีนะครับเราก็ต้องหลีกเลี่ยงจากปัจจัยทั้งหลายนะครับที่เราสามารถจะหลีกเลี่ยงได้ส่วนพันธุกรรมเนี่ยนะครับแหมมันก็คงเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้แต่เราคงดูแลอาการของเราให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
ผมอย่างคุณพ่อผมเป็นแล้วผมจะมีโอกาสเป็นมากน้อยขนาดไหนอะครับ
อย่างที่ว่านะคะก็คือถ้ามีพันธุกรรมโอกาสก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ
ที่ว่าความเครียดนี่ทำให้โรคกำเริบได้นี่จริงหรือเปล่าครับผม
จริงค่ะเพราะว่าความเครียดเนี่ยจะมีผลกับภูมิต้านทานของร่างกายใช่ไหมคะเราจะเห็นว่าเครียดก็เป็นหวัดเครียดก็ป่วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคที่มีความผิดปกติของภูมิต้านทานอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีผลค่ะ
ถ้าที่บ้านผมเนี่ยไม่มีใครเป็นโรคนี้เลย ผมจะมีโอกาสเป็นไหมครับ
มีค่ะเพราะว่าคนไข้ที่ไม่เคยมีประวัติใครในครอบครัวเป็นเลยก็ก็มีจริงๆมีมากกว่าคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นด้วยซ้ำค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราถามผู้ป่วยเนี่ยว่าคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวมีใครเป็นไหมเนี่ยจะพบว่ามีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่บอกว่ามีคนในครอบครัวเป็นนะคะสะเก็ดเงินจะเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมโดยยีนหลายๆตัวนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็น ก่อให้เกิดโรคได้เนี่ยมันจะต้องมีสิ่งแวดล้อมเข้ามามีปัจจัยค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในครอบครัวที่ไม่มีใครเป็นเลยเนี่ยจริงๆเขาอาจจะมียีนนั้นอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้ถูกกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ โดยรวมนะคะคือทุกคนมีสิทธิ์เป็นนะคะ
เออแล้วโรคสะเก็ดเงินนี่ร้ายแรงสูงสุดขนาดไหนครับผมแล้วทำไมคุณพ่อผมถึงถึงแบบกินถึงเข้ากระดูกเลยล่ะครับ
อ๋อเรื่องเรื่องการอักเสบของข้อหรือกระดูกเนี่ยอันนี้จะพบได้ประมาณสักอาจจะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่เป็นสะเก็ดเงินนะคะซึ่งจริงๆแล้วไม่สัมพันธ์กันนะคะคือคนที่เป็นผื่นเต็มตัวเลยเนี่ยอาจจะไม่มีอาการปวดข้อเลยก็ได้ในขณะที่คนที่มีอาการปวดข้อค่อนข้างรุนแรงเนี่ยอาจจะหาผื่นแทบไม่เจอเลยอาจจะมีอยู่ตรงหนังศีรษะนิดเดียวหรืออาจจะอยู่ตามซอกแขนซอกขาแค่นั้นเองเอ่อก็จริงๆเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดคนไข้มาหาเราเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าเขามีมีข้อหรือเปล่าความแตกต่างที่สำคัญระหว่างข้อกับผื่นก็คือว่าถ้าเป็นข้อเนี่ย ถ้าเราไม่รักษาให้ถูกต้องนะคะโดยใช้ยาไม่ไม่เหมาะสมเนี่ยอาจจะทำให้มีการข้อพิการถาวรได้นะคะในขณะที่ผื่นสะเก็ดเงินเนี่ย เรารักษาเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยผื่นก็จะหายโดยไม่มีรอยแผลเป็นอาจจะมีรอยดำรอยขาวนิดหน่อยแล้วก็ในที่สุดก็หายไปนะคะเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้แต่ว่าผื่นสะเก็ดเงินมันจะมองเห็นชัดนะคะก็เลยทำให้คนไข้อาจจะมาหาเราเร็วส่วนเรื่องข้อเนี่ยบางครั้งคนไข้อาจจะไปคิดว่าเขาเป็นเรื่องอื่นโดยเฉพาะคนที่ไม่มีผื่นเนี่ยก็จะบางทีจะไม่ทราบเลยนะคะว่าว่าเป็นโรคข้อจากสะเก็ดเงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็คืออันนี้ถ้าเกิดว่ามาหาหมอผิวหนังเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเราก็คือจะมองหาให้อยู่แล้วนะคะ
เป็นแล้วรักษาหายขาดได้ไหมครับ
เออณปัจจุบันนี้แหละจะต้องบอกว่าเราสามารถควบคุมโรคได้ดีนะคะก็คือว่าโรคอาจจะสงบมีผื่นเหลือเล็กน้อยหรือว่าไม่มีเลยเป็นช่วงๆได้นะคะแต่เราคงไม่สามารถจะบอกว่าต่อไปนี้คนไข้จะไม่เป็นอีกเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของโรคทุกชนิดใช่ไหมคะก็คือจะต้องดูแลให้เหมาะสมแต่การใช้ยาเนี่ยจะจะปรับเปลี่ยนไปตามความรุนแรงนะคะในช่วงถ้าเป็นเยอะก็อาจจะใช้หลายอย่างถ้าเป็นน้อยก็อาจจะมีแค่ครีมทาผิวอย่างเดียวก็คุมโรคได้แล้วนะคะ
ในๆพูดถึงการรักษาแล้วนะครับท่านอาจารย์ครับน้องๆคงสงสัยแล้วล่ะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะมันมีวิธีการรักษายังไงบ้าง
ค่ะก็ยาทาเนี่ยก็ยังคงเป็นการรักษาหลักอยู่นะคะยาทาหลักๆก็คือจะเป็นยาเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวหนังนะคะสำหรับการยารับประทานนะคะก็ยังมีความจำเป็นโดยเฉพาะคนที่มีอาการปวดข้อหรือว่าอันที่จริงๆมีใช้มานานแล้วแต่เนื่องจากว่าเครื่องมือไม่ได้มีแพร่หลายก็เลยทำให้หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักก็คือการใช้แสง ยู วี ในการรักษาโรคผิวหนังสะเก็ดเงินนะคะ ยู วี ก็คือแสงที่เราได้จากแสงแดดนี่แหละค่ะเพราะเราสังเกตดูถ้าเราไปอาบแดดเนี่ยผื่นสะเก็ดเงินก็จะดีขึ้นนะคะนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยประเทศที่มีแสงแดดเยอะๆเนี่ยคนไข้สะเก็ดเงินเนี่ยความรุนแรงจะน้อยกว่าประเทศที่ไม่มีแสงแดดเยอะ
เห็นไหมครับน้องๆว่าสะเก็ดเงินเนี่ยนะครับเป็นโรคที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะไหนๆวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องโรคผิวหนังแล้วนะเดี๋ยวในช่วงหน้าพี่โอ๊คเปิดรับเอาคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะครับเราจะมาดูกันว่าคุณผู้ชมเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังยังไงบ้างในช่วงออนไลน์คลินิกสักครู่เดียวครับ